สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ลอกหน้าดินครับ ตอนแรกว่ามีงานร้อยกว่าเที่ยวครับ ตอนนี้เพิ่มมาอีกสองร้อยเที่ยวครับ เป็นสามร้อยกว่าเที่ยวครับ ยังไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เดิมอยู่ครับ ยาวๆเลยครับ ไปยาวๆเลยครับ ยังไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับ อยู่ที่เดิมครับ ทีมงานของเสียคริสนะครับ ดินสวยๆกันเลยนะครับ งวดที่แล้วฟัง ไอ้ไร่กว่าๆก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ลงมาอีก ตรงบิ่งนี้ก็ประมาณสองไร่ครับ แต่ว่าเขาให้ลอกประมาณครึ่งเดียวครับ เพราะว่ามันสูงฝั่งเดียวนะครับ ไปเรื่อยๆครับ มีคานเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เรียกว่าจะหมดงานแล้วก็มาเรื่อยๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณครับ ดูกันยาวๆเลยนะครับ ยาวๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงที่ลอกเมื่อวานนะครับ ว่า ขนาดไหนครับสวยขนาดไหนครับ ไปชมกันเลยครับ พอเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ จอมปลวกครับ คลิปที่แล้วครับใหญ่ๆครับปาดไปแล้วครึ่งหนึ่งครับ เจ้าของนาบอกเอาแค่นี้ก็พอแล้วครับ ฝั่งนี้ต้นใหญ่ครับ เอาไว้ก่อนครับ นี่นะครับ ไร่กว่าๆก็เสร็จไปแล้วครับ ฝั่งนี้จอมปลวกครับอีกจอมหนึ่งก็เอาออกเรียบร้อยแล้วครับฝั่งนู้น ครับเดี๋ยวกลับไปชมไอ้แมคโครทำงานต่อเลยครับ ครับมาชมกันต่อเลยครับ ปาดบางๆครับปาดหน้าดินบางๆครับ ว่าไม่ได้สูงมากนะครับ นะ ประมาณไรสุด ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ